رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นยังเมตตาให้พวกเรานั้นยังมีลมหายใจ นะครับอยู่ในดุนยานี้ ให้พวกเรานั้นยังได้มีโอกาสที่จะขวนขวายตักตวง คุณงามความดีในเดือนอันมีค่านี่คือเดือนรอมฎอนนี่คือเดือนอันมีเกียรตินี่คือเดือนที่มีความจำเริญพรท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายหากว่าเราได้ คิดให้ดีและพิจารณาถึงการที่เรามีชีวิตอยู่ในเดือนนี้ให้ดีและถึงความประเสริฐต่างๆอันมากมายในเดือนนี้เราจะรู้ว่าเดือนนี้มีคุณลักษณะพิเศษเหนือกว่าเดือนอื่นๆมากมายและหนึ่งในคุณลักษณะพิเศษของเดือนรอมฎอนที่เดือนอื่นๆไม่มีนั้นก็คือเรื่องของการละหมาดในยามค่ำคืนท่านพี่น้องครับในเดือนอื่นๆมีละหมาดในยามค่ำคืนมีละหมาดตะฮัจญุดแต่ในเดือนรอมฎอนนั้นมีละหมาดตะรอเวห์ซึ่งการละหมาดตะรอเวห์นั้นก็เป็นหนึ่งในละหมาดในยามค่ำคืนที่เรียกว่ากิยามรอมฎอนหรือกิยามุลไลล์และการละหมาดในยามค่ำคืนในเดือนรอมฎอนนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับมันแตกต่างจากเดือนอื่นๆพี่น้องอาจจะเคยละหมาดในยามค่ำคืนละหมาดตะฮัจญุดในเดือนอื่นๆแต่หากพี่น้องมีชีวิตอยู่ในรอมฎอนและพี่น้องได้มีโอกาสละหมาดตะรอเวห์ละหมาดตะฮัจญุดในเวลากลางคืนพี่น้องจะรู้ว่าความรู้สึก ความอิ่มความสุขมันไม่เหมือนกับเดือนอื่นๆการอ่านอัลกุรอานในเดือนอื่นๆในเวลากลางคืนพี่น้องเคยอ่านแต่หากพี่น้องได้อ่านในเดือนรอมฎอนพี่น้องจะรู้ว่าความสุขมันไม่เหมือนกับเดือนอื่นๆฉะนั้นนี่คือความพิเศษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพี่น้องสังเกตให้ดีพี่น้องจะรู้ว่าตัวเรา เมื่อเราอยู่นอกรอมฎอนเนี่ย เวลาที่ถึงเวลาละหมาดห้าเวลาก็ดีหรือแม้แต่เวลาละหมาดในยามกลางคืนก็ดีเราจะรู้สึกเหนื่อยเราจะรู้สึกลำบากเราอาจจะมีความเหนื่อยยากเราอาจจะมีอะไรต่างๆนานาแต่เมื่อถึงเดือนรอมฎอนความรู้สึกเหล่านั้นมันจะหมดไปหรือมันจะยังมีอยู่แต่เราอยากจะทำความดีมากๆเราอยากจะลุกมาละหมาดตะรอวีห์เราอยากจะลุกมาละหมาดในวิธีมัสยิดที่พร้อมกับญะมาอะห์นี่คือความพิเศษของเดือนรอมฎอนฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับท่านรอซูลจึงบอกให้เรารู้ถึงความประเสริฐหลายๆประการของการละหมาดในยามค่ำคืนและหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการละหมาดตะรอวีห์นะครับประการที่หนึ่ง การที่เรารักษาการละหมาดตะรอวีห์ในเดือนรอมฎอนนั้นเป็นสาเหตุที่จะทำให้อัลเลาะห์ตะอาลาลบล้างความผิดของเราพี่น้องครับมันจะมีอะไรที่มันประเสริฐที่มันจะดียิ่งไปกว่าความผิดของเราถูกลบพี่น้องแต่ท่านรอซูลบอกว่ามันกอมารอมฎอนง่ายๆไม่ได้ยากเลยพี่น้องใครที่ลุกมาละหมาดในเดือนรอมฎอนทีนี้หมายถึงอะไรละหมาดตะรอวีห์ใช่ไหมอีมานัน ละหมาดแบบไหนแบบ ไม่ไหวแล้ว เย้อิหม่ามมันอ่านนานจังแบบนั้นหรือเปล่าไม่ใช่เหนื่อยเปล่าแบบนั้น ท่านรอซูลบอกอีมานันละหมาดแบบมีอีมานอัลลอฮ์สั่งใช้ฉันในเรื่องนี้อัลลอฮ์กำหนดมาแล้วท่านรอซูลสั่งใช้ให้ฉันปฏิบัติฉันทำเพราะฉันรักอัลลอฮ์ฉันกลัวอัลลอฮ์ฉันหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์อีมานันสองวะฮติซาบันหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อะไรพี่น้องกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินดัมบิฮิอัลลอฮ์ตะอาลาจะลบล้างความผิดที่แล้วแล้วมา ยากไหมไม่ยาก ใช่ไหมครับไม่ยากเลยประการที่สองจะเป็นน้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายคนที่รักษาละหมาดในยามค่ำคืนเขาจะได้เป็นหนึ่งใน อัสซิดดีกีนและชูฮาดาอัสซิดดีกีนคือใครคือคนที่มีฐานะที่สูง จากบรรดาผู้ศรัทธาคือคนที่มีความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์อย่างแน่วแน่สองชูฮาดาคือใครชูฮาดาคือคนที่ตายชะฮีดเราอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ตายชะฮีดในสมรภูมิรบแต่เราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้อยู่ร่วมกับบรรดาคนที่ตายชะฮีดทำอะไรพี่น้องถ้ารอซูลบอกมีผู้ชายคนหนึ่งซอฮาบะห์บอกมีผู้ชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามท่านรอซูลบอกยารอซูลุลลอฮ์อะรออัยตะอินชะฮิดตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ท่านรอซูลครับท่านรอซูลว่ายังไงหากว่าฉันเนี่ยปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นวะอันนะกะรอซูลุลลอฮ์และท่านคือรอซูลของอัลลอฮ์ปฏิญาณสองอย่างแล้วนะวะศ็อลลัยตุศศอลาวาตัลคัมส์และฉันก็ละหมาดห้าเวลาวะอัดดัยตุซะกาตและฉันก็จ่ายซะกาตวะซุมตุรอมฎอนและฉันก็ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนวะกุมตุฮูและฉันก็ละหมาดตะเราะวีห์ในยามค่ำคืนของเดือนรอมฎอนถามท่านรอซูลบอก ฟามิมมันอานะฉันจะอยู่ในกลุ่มไหนฉันจะได้อยู่กับใครท่านรอซูลท่านรอซูลบอกมินัสซิดดีกีนวะชูฮาดาเจ้าจะเป็นหนึ่งจากบรรดาคนที่เชื่อมั่นหรือซิดดีกีนและชูฮาดาคือคนที่ตายชะฮีดซิดดีกเนี่ยที่เรารู้จักเนี่ยในประวัติศาสตร์เนี่ยใครพี่น้อง ท่านอบูบักรใช่ไหมอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าเป็นคนที่ท่านรอซูลรับประกันและยืนยันและเรียกท่านว่าอัสซิดดีกคนที่ตายชะฮีดเนี่ยใครพี่น้องคนที่ตายชะฮีดในสมรภูมิรบนะแต่เรานะไม่รู้ว่าบั้นปลายของเราจะมีโอกาสได้ตายชะฮีดในสมรภูมิหรือเปล่าแต่อย่างน้อยๆท่านรอซูลบอกใครก็ตามที่รักษาสิ่งที่กล่าวมาดังกล่าวต่อไปนี้ที่กล่าวมาข้างต้นและการละหมาดในยามค่ำคืนเมื่อเขาตาย เขาจะได้อยู่ร่วมกับบรรดาคนที่เป็นคนที่เชื่อมั่นหรือซิดดีกีนและบรรดาคนที่ตายชะฮีดนั่นเองและประการถัดมาถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเรามาละหมาดตะเราะวีห์เนี่ยใช่ไหมบางทีเราก็ละหมาด สี่บ้างวิ่งแปดบ้างวิ่งบางมัสยิดละหมาดยี่สิบสามพอฉันฉันก็ยี่สิบนั่นแหละแต่พอไปละหมาดมัสยิดที่ยี่สิบก็ถึงเวลาก็แปดวิ่งใช่ไหมบางทีก็ไม่รอให้อิหม่ามจบทางพี่น้องรู้ไหมเวลาที่เรามาละหมาดจะไปมัสยิดที่เขาอ่านแปดหรืออ่านยี่สิบพี่น้องจำไว้อย่างว่าท่านรอซูลสัญญาว่าอะไรท่านรอซูลบอกอินนัรรจุละอิซาศ็อลลามะอันอิมามฮัตตายันศอริฟะฮุซิบะละฮูกิยามุไลละมันเกิดอะไรขึ้นในสมัยท่านรอซูลพี่น้องท่านรอซูลนำละหมาดบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยในตอนดึกเนี่ยท่านรอซูลละหมาดยาวรอกะอัตหนึ่งนะพี่น้องอ่านบะกอเราะห์อาลอิมรอนอันนิซา อันมาอิดะห์อ่านหลายซูเราะห์อ่านหลายยุซเลยในรอกะอัตเดียว ท่านรอซูลละหมาดแปดก็จริงแต่ท่านรอซูลละหมาดจนกระทั่งเกือบจะถึง เวลากินข้าวซะฮุร พอท่านรอซูลจบละหมาดเสร็จบรรดาซอฮาบะห์บอกท่านรอซูลบอกท่านรอซูลครับละหมาดต่ออีกหน่อยได้ไหม ละหมาดมาตั้งนานแล้วนะแต่ซอฮาบะห์บอกท่านรอซูลละหมาดต่ออีกหน่อยได้ไหมท่านรอซูลจึงบอกว่าใครก็ตามที่ละหมาดพร้อมกับอิหม่ามแล้วเขาก็เสร็จพร้อมกับอิหม่ามแปลว่าอิหม่ามจะอ่านแปด สิบเอ็ดจะอ่านสิบสามจะอ่านยี่สิบสามอิหม่ามให้สลามจบละหมาดวิเตรหรือละหมาดตะเราะวีห์จบพร้อมกันท่านรอซูลบอกเขาจะได้ผลบุญเหมือนกันที่เขาละหมาดตลอดทั้งคืน ฉะนั้นอดทนหน่อยพี่น้องละหมาดไม่ได้นานเลยไม่ได้เหมือนสมัยก่อนสมัยนี้เหลือสั้นแล้วน้อยแล้วแต่ถึงแม้กันนั้นบางทีเราก็ยังหมดเรี่ยวหมดแรงมันเป็นเรื่องปกติฉะนั้นเราต้องต้องกระตุ้นกันต้องเตือนกันนะครับอีกประการนึงถ้าเป็นน้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับ การที่เรารักษาละหมาดตะเราะวีห์หรือละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ยนี่คือคุณลักษณะของใครรู้ไหมพี่น้องไม่ใช่คุณลักษณะของคนไม่ดีนะแต่เป็นคุณลักษณะของคนดีๆคนดีๆภาษาอาหรับเรียกว่าอะไรซอเลห์หรือซอลิฮีนมีหะดีษอยู่บทหนึ่งพี่น้องท่านรอซูลบอกอะลัยกุมบิกิยามิลไลลพวกท่านทั้งหลายจงรักษาการละหมาดในยามค่ำคืนและก็หมายรวมไปถึงละหมาดตะเราะวีห์ละหมาดตะฮัจญุดในเวลากลางคืนด้วยท่านรอซูลบอกฟะอินนะฮูดะบุสซอลิฮีนกับละกุมเพราะการละหมาดในยามค่ำคืนมันคือคุณสมบัติคือลักษณะคือการงานของคนซอเลห์ก่อนหน้าพวกเจ้า คนซอเลห์ก่อนหน้าพวกเจ้าเนี่ยพวกเขารักษาละหมาดในยามค่ำคืนวะฮุวะกุรบะตุนอิลาร็อบบิกุมและการละหมาดในยามค่ำคืนยังเป็นสิ่งที่จะทำให้เราใกล้ชิดกับใครกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมัฆฟิเราะตุนลิสซัยยิอาตและจะเป็นสิ่งที่ลบล้างความผิดของพวกเราวะมันฮาตุลลิลอิษมิและยังเป็นสิ่งที่จะยับยั้งตัวเราจากความชั่วฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนี่คือคุณประโยชน์นี่คือความประเสริฐของการละหมาดในยามค่ำคืนฉะนั้นนี่โอกาสของเราแล้วพี่น้องพี่น้องรู้ไหมว่ามีซอฮาบะห์คนหนึ่งท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเป็นใครพี่น้องเป็นลูกชายของท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเนี่ยบรรดาอุลามะ ตั้งแต่อดีตและปัจจุบัน มีความเห็นพ้องตรงกันเป็นซอฮาบะห์ที่มีความประเสริฐอยู่แล้วมีหนำซ้ำเป็นซอฮาบะห์ที่พยายามที่จะรักษาและเคร่งครัดในการปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเคร่งครัดมากๆพี่น้องรู้ไหมท่านเล่าหะดีษบทหนึ่งท่านบอกว่าในยุคสมัยก่อนสมัยท่านรอซูลเนี่ย ซอฮาบะห์เนี่ยเวลาที่พวกเขาฝันนอนหลับฝันเนี่ยพอเขาตื่นมาแล้วเนี่ยเขามักจะเอาเรื่องที่เขาฝันเนี่ยไปเล่าให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรท่านก็บอกว่าฟะตะมันนัยตุอันอารารุยาอะกุสซุฮาอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่ฉันอยากจะฝันอยากจะเห็นอะไรในฝันแล้วจะไปเล่าให้ท่านรอซูลฟังบ้างท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกอะไรพี่น้องบอกว่ามีวันหนึ่งฉันเผลอหลับในมัสยิดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกฟะรออัยตุฟินนามีในขณะที่ฉันเผลอหลับไปนั้นฉันเห็นคือฉันฝันกะอันนะมะลากัยนิอะคดานีฟะซะฮะบาบีอิลันนาร์มาลาอิกะห์สองท่าน มีมาลาอิกะห์สองท่านมาหาฉันในฝันเนี่ยเหมือนกับว่าเขามาลาอิกะห์สองท่านพาฉันไปยังนรก พาไปไหนพี่น้องไปนรก แล้วบอกว่าอะไรต่อฟะอิดาฮิยะมะตวียะตุนกะฏอยลบิรวะอิดาละฮากรนานิกะกรนัยอัลบิรท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่าพอฉันไปเห็นสภาพของปากเหวนรกเนี่ยมันเหมือนกับบ่อน้ำมันเหมือนกับบ่อน้ำแล้วด้านบนเนี่ยมันมีขาเหมือนตั้งขึ้นมาเหมือนกับเวลาที่เวลาเราเห็นบ่อน้ำไหมเวลาที่เราบ่อน้ำที่เราเอาน้ำขึ้นมาใช้เนี่ยมันมีคล้ายๆที่ชักลอกใช่ไหมครับขาสองข้างแล้วก็มี มีเหล็กหรือมีไม้พาดกลางอยู่ข้างบนแล้วก็มีขันหรือมีกระถางเนี่ยห้อยอยู่ตรงกลาง ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกมันลักษณะเหมือนแบบนั้นแล้วท่านก็บอกบอกว่าวะอิดาฟีฮานาซุนกอดอารัฟตุฮุมและในนรกเนี่ยที่ฉันเห็นน่ะฉันเห็นคนที่ฉันรู้จักพวกเขาด้วย ฉันรู้จักพวกเขาด้วยฟะญะอันตุอากูลพอฉันเห็นแล้วฉันก็พูดขึ้นบอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินันนารอะอูซุบิลลาฮิมินันนารอะอูซุบิลลาฮิมินันนารฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากไฟนรกพูดถึงสามครั้งด้วยกันฟะละกียะฮุมามะละกุนฟะกาลลี พอมาลาอิกะฮ์สองท่านเห็นท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรอยู่ในสภาพเช่นนั้นก็จับ พอจับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรแล้วก็พูดบอกว่าลัมตุรอไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวพอตื่นขึ้นพี่น้องรู้ไหมท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรไปหาพี่สาวพี่สาวเนี่ยใครท่านหญิงฮัฟซอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านหญิงฮัฟซอฮ์เป็นใครครับเป็นพี่สาวท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรและนางเป็นภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปเล่าเรื่องนี้ให้ฟังท่านหญิงฮัฟซอฮ์ก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังพี่น้องรู้ไหมพอท่านรอซูลได้ยินเรื่องราวนี้ท่านรอซูลกล่าวว่าอะไรท่านรอซูลบอกเนียมัรรอจุลุอับดุลลอฮ์ท่านรอซูลบอกอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเนี่ยช่างเป็นคนที่ดีมากๆลากานะยุศ็อลลีมินัลไลลหากว่าเขาได้ละหมาดในเวลา กลางคืนหากว่าเวลากลางคืนเขาได้ลุกขึ้นมาละหมาดในยามกลางคืนท่านรอซูลพูดเช่นนั้นพอท่านรอซูลพูดแล้วท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรปฏิบัติตามไหมปฏิบัติตามทันทีจนกระทั่งว่าเด็กรับใช้ของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรคือท่านซาลิม ท่านซาลิมรอฎิยัลลอฮุอันฮุพูดว่าอะไรพี่น้องบอกว่าฟะกานะอับดุลลอฮิบะดะซาลิกะลา ยะนามุมินัลไลลิอิลลากอลีลาท่านบอกว่าหลังจากที่ท่านรอซูลพูดประโยคนั้นน่ะท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรในเวลากลางคืนแทบจะไม่นอนเลย ทำอะไรพี่น้อง ลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่เดือนรอมฎอนนี่เป็นโรงเรียนเราย้ำกันสี่คืนแล้วนี่คือโรงเรียนนี่คือโอกาสที่เราจะฝึกฝนตัวเราเดือนอื่นๆเราอาจจะไม่ได้สามารถตื่นมาได้ตีสามตีสี่แต่เดือนรอมฎอนเราต้องตื่นฉะนั้นเราใช้โอกาสนี้เป็นการฝึกตัวของเราตั้งแต่ละหมาดตะเราะวีห์ตั้งแต่ละหมาดในยามในตอนเวลาดึกหรือตะฮัจญุดฉะนั้นฝึกฝนตัวเราให้มีความเคยชินขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เราเป็นคนที่รักษาการละหมาดในยามค่ำคืนและหลังจากเดือนรอมฎอนเราจะได้เป็นหนึ่งในบรรดาคนที่ปฏิบัติและรักษาการละหมาดในยามค่ำคืนเพื่อที่เราจะได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม.